ฮัลโหล รอดตายกลับมาแล้วนะคะ ให้กลับมาดูฟ้าใสๆที่บ้านเราเหมือนเดิม เกือบไปจริงๆ เมื่อกี้ไม่ใช่ล้อเล่นนะคะ พอดีเสร็จจากที่พาคุณแม่ไปตรวจร่างกายเช็คสุขภาพอะที่ราชวิถีแล้วก็เลยไปเยี่ยมคุณป้าที่พอดีก็มาเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามาพอดี ก็พอเยี่ยมเสร็จก็หิวไง ก็เลยพากันโดยที่ชวนพี่สาวอะค่ะไปด้วย ไปทานอาหารกันที่โรงอาหารใหม่ของโรงพยาบาลรามา ทานกันเสร็จเรียบร้อย พอลุกจะกลับ เพราะว่าคนเยอะนะคะ เที่ยงพอดี ก็ที่นั่นเขาจะมีกฎให้เอาจานชามไปเก็บใช่ปะคะ ก็ลุก โอเค แยกกัน พี่สาวก็จะเอาบัตรไปเปลี่ยนคือเอาตังค์ที่เหลือกลับออกมา เราก็กำลังถือจานชามเนี่ยเอาไปเก็บเข้าพื้นที่ที่จะต้องแบบเก็บล้างอะไรเงี้ย พอลุกเท่านั้นละค่ะ ภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนหนังอะที่แบบคนมันวิ่งหนีคลื่นสึนามิอะไรเงี้ยมาจากข้างใน แต่ว่าอารมณ์อะเรามองว่ามันเป็นฉากที่คนวิ่งหนีกระสุนน่ะ น่ากลัว คือแบบโต๊ะล้ม ข้าวของแตก เกลื่อนแล้วร้องกันกรี๊ดอะไรเงี้ย วุ่นวายมากเลยอะ คมคามคมคาม มันก็มองเฮ้ยยิงกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็แบบสติอีกนิดนึงก็เฮ้ยแม่ล่ะ พี่ล่ะ อะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคแม่อยู่ใกล้อ่ะ พี่อ่ะ พี่แบบ แต่เราคิดว่าเขาออกแล้วแหละ เพราะว่าตอนที่นั่นคือเขากำลังจะเดินไปแลกบัตรไง ก็เลยบอกแม่ไปออกก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร ก็จูงกันออกไปข้างนอกค่ะ พอเดินออกไปปุ๊บก็เห็นพี่สาวรออยู่ข้างนอกอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็มองหาเราอยู่เหมือนกัน <laughs> อะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่เรายินแว่วๆว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือ มันมีร้านค้าร้านอาหารบางร้านนะคะ แบบน่าจะมีการรั่วของแก๊ส หรือว่าเกิดประกายไฟของแก๊สนิดนึงอะ นิดนึง แต่ฉากที่เห็นและสภาพความเป็นจริงคือทุกอย่างวินาศค่ะ เกลื่อนหมดเลย ด้านหน้าประตูใหญ่ของโรงอาหารก็ต้นไม้ กระถางแตก โอ้โห เป็นฉากที่ นะ ถ้าไม่มีสตินี่ก็แย่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะตายเนี่ย คงจะตายเพราะโดนเหยียบ เพราะทุกคนไม่สนใจใครเลยอะค่ะ หนีกันแบบว่าเหยียบกันอลหม่านมาก ว้าว เนาะ สติจริงๆ คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในสถานที่ชุมชน ไปดูหนังไปอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะเนี้ยแบบเบียดเบียดเยอะๆอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นมีสติไว้ก่อนนะคะ มองหาทางออกด้วยละกันอะไรอย่างเงี้ย อย่าแบบนะ อย่างที่เห็นคือแบบโหทุกคน คืออย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเกิดการตายการเจ็บขึ้นมาอย่างมากจริงๆนี่ หาคนรับผิดชอบยากจริงๆนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยเนาะ ยังหายใจกลับมาเล่าให้ฟังได้ นี่ให้ดูฟ้าจากในห้องด้วย เห็นไหม เมฆปุยๆขาวๆ แล้วก็ต้นไม้รกๆ <laughs> ไปละค่ะ บ๊ายบาย